สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออยพามาดูบรรยากาศการย่างหอยนางรมยามเย็นนะคะ ตอนนี้พอดีแดดร่มลมตกแล้วก็เอาหอยนางรมที่เราเก็บได้มาย่างกินกันนะคะ หอยนางรมย่างหอมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เค็มกำลังพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องจิ้มกับอะไรก็อร่อยค่ะ แต่ว่าก็ยังคิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะคะ เพราะว่าคงจะเข้ากันเข้ากัน วันนี้เจ้าของบ้านเขาก็ใจดีมากเลยค่ะ ให้เราพักฟรีนะคะ ที่บ้านริมหาดนะคะ แล้วก็ยังมาย่างหอยนางรมให้เรากินอีกค่ะ นี่แหละค่ะ1ถังกินกัน2คนค่ะ หมดแล้วด้วยเนี่ยกำลังจะหมดเขายังไม่ได้กินกับเราเลยค่ะ ใจดีจริงๆนะคะ 2คู่สามีภรรยา เพิ่งรู้จักกันค่ะ แต่ว่าก็ใจดีแล้วนะคะ เป็นความโชคดีที่มาเจอคนใจดีใจดี แล้วออยก็จะพามาดูบรรยากาศยามเย็นของทะเลนะคะ น้ำขึ้นค่ะช่วงนี้ น้ำขึ้นสูงเชียวค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าน้ำก็จะลดแล้วเราก็จะได้เดินเก็บหอยนางรมอีกนะคะ วันนี้ออยนำมาฝากเพียงเท่านี้ วันหน้าจะนำบรรยากาศดีๆมาฝากใหม่ค่ะทุกคน